สวัสดีครับตองเรื่องเล่าหน้าสดนะวันนี้ตองจะมาแนะนำครีมที่ตองใช้เพราะมีคนเข้ามาถามเยอะมากเลยว่าตองใช้ครีมอะไรทำไมหน้าตองดูใสเด้งเนียนจังเลยตองต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่เห็นอาจเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าแสงด้วยแล้วก็มุมกล้องหลายๆอย่างด้วยจริงๆผิวหน้าตองไม่ใช่คนผิวหน้าดีอะไรเลยแต่ว่าตองก็จะมาตอบข้อสงสัยทุกๆคนนะครับครีมที่ตองใช้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยมาเริ่มต้นกันจากการทำความสะอาดผิวหน้าเลยดีกว่าตอนเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยตองก็จะใช้ cleansing oil เนี่ยเป็นการล้างเครื่องสำอางหรือถ้าเกิดคนที่ไม่แต่งหน้าทาครีมกันแดดก็ใช้ได้นะคะเพราะมันเป็นการทำความสะอาดผิวหน้าที่ล้ำลึกมากเลยนะพอตัวนี้เสร็จตองก็ล้างหน้าปกติตามโฟมล้างหน้าที่เรามีเนาะเสร็จแล้วตองก็จะมาทาเบนแซกเนี่ยตัวนี้มันมี 2% กับ 5% ก็ลองใช้ดูแล้วกันว่าเราอะผิวเรารับได้ขนาดไหนเนาะ ใช้ก่อนล้างหน้านะครับคือทาทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาทีเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าออกอีกครั้งหนึ่งพอใช้เบนแซกเสร็จแล้วล้างหน้าเสร็จแล้วก็ตามด้วยโทนเนอร์เนาะโทนเนอร์ของอะไรก็ได้แต่ที่ต้องเลือกใช้ของ Nivea เพราะว่ามันเป็นสูตรสำหรับคนที่แต่งหน้าบ่อยนะ ก็ดีใช้เช้าใช้เย็นแล้วก็ใช้ก่อนที่จะลงครีมบำรุงตัวอื่นๆก็เหมือนว่าเป็นการ warm ผิวหน้าพร้อมเปิดผิวหน้าให้เรารับกับครีมอื่นๆพอ Nivea เสร็จแล้วตองก็จะมาทาฮาดะนาโบะมันมีสูตรน้ำสูตรครีมนะครับค่อนข้างมันนิดนึงแต่ตองก็ชอบนะหน้ามันก็ดูลื่นๆดีนะแล้วก็มาตามด้วยเนี่ย Max Skin HA ตัวนี้นะครับเห็นพี่ใน Socialcam ที่เป็น L ที่เป็นสจวตนะเนาะเขาแนะนำให้ลองใช้ก็ลองใช้ดูก็ดีนะถึงมันจะมี AHA 10% แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันกัดหน้าอะไรเลยแล้วก็กลิ่นค่อนข้างหอมแต่ส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันหอมเกินไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อนาเดียน้องใน Socialcam ส่งมาลองใช้นะครับเป็นเพียวสไปรูลิน่าครีมตัวนี้ใช้แล้วสิวยุบไวหน้าขาวไวมากตอนแรกตกใจคิดว่ามีสารประหลอดหรือเปล่า ก็เลยไปตรวจสอบอย.เลขที่อย.ที่มันเขียนอยู่ข้างหลังขวดเนี่ย เพราะปรากฏว่าก็มีอย.ดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปลองหาใน Google ดูแล้วกันเราคิดว่าน่าจะมีขายอยู่นะแล้วถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วบอกพี่คะครีมตัวนี้เห็นมันออกทีวีว่ามันครีมอันตรายรีบมาบอกพี่นะครับว่าพี่ใช้จะหมดกระปุกแล้วค่ะแล้วต่อมาก็เป็น นี่นะคะสกาเจียตัวนี้ใช้แต้มรอยสิวนะรอยด่างดำที่เกิดจากสิวใช้เวลานานหน่อยนะกว่าจะหายมันก็ไม่เร็วเหมือนเลเซอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้เสริมแล้วกันเป็นตัวที่ทาสิวเสี้ยนกับคนที่มีสิวเสี้ยนหนักๆก็สามารถซื้อได้ที่วุฒิศักดิ์นะหลอดละ100นะครับ ข้อดีก็คือสิวเสี้ยนหายข้อเสียคือจมูกลอกนะแต่งหน้าไม่ค่อยอยู่เพราะจมูกมันลอกแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากซื้อใช้เบนแซกตัวเดียวก็ได้เบนแซกก็ช่วยได้เหมือนกันนะนี่ก็คือครีมที่เราใช้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยมาอยู่ที่ความดูสม่ำเสมอในการทาครีมเช้าเย็นของเราแล้วก็อย่าตากแดดบ่อยทาครีมกันแดดด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้สวัสดีครับ